สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนเชอรี่ Sakuranbo เนาะ มีอยู่2สายพันธุ์ อันนี้พันธุ์นี้เนาะจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ มันชื่อยาว จะออกแบบสี ไม่แดงมากนะ มันจะแบบมี ส้มๆหน่อยเนาะ สีมันจะส้มๆหน่อย แต่ว่าจะมีอีกพันธุ์หนึ่งที่แบบจะเป็นสีแดงเลย สีแดงๆแบบเชอรี่ปกติเนาะ เดี๋ยวจะพามาดู
これ登る？いい？登んないこれ。
โนเบอร์ไหน
登らない？
นี่เป็นสีแดงแบบนี้ เหลือน้อยแล้วเพราะว่าพันธุ์นี้แบบ เขาคิดชอบกินกันนะ สีมันจะออกแดงสดหน่อย นี่แบบนี้เลย เห็นไหมอะ นี่ สีแดงสดแบบนี้ นี่เลย นี่แดงแดงแบบนี้เลย แดงสด นี่ อันนี้คือเจ้าของสวน ลุงเจ้าของสวนนะ
頂上が一番。
มีสอง
あれ富士宮だったっけ？
พันธุ์สองสายพันธุ์
うん。富士宮。
สีแดงๆนี่เขาเรียกว่าทาคาซาโกะเนาะ
富士宮はなんで白糸の滝のとこ飛んであっち行ったとこでしょ。
ああ、うん、
ね。これで大石寺があるとこ。
うん。
昔の大石寺。でしょ。
これなんていう、
はるさん、大石寺近い。
大石寺。
うん、一番近い。
大石寺行ったことある。
本当。
これを食べて、これを食べてみるよ。
これはなんていう品種ですか？
これは里錦。
里錦。
里錦。
それは高砂。
これ、高い砂、高砂。高砂。これ、こんなものそう食べられないよ、これはね。半熟見てある。
里錦か。อันนี้คือพันธุ์ซาโต กินแล้วก็คายเม็ดเลย นี่เชอรี่ Sakuranbo เนาะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียก Sakuranbo
ライブでやってんの、ライブで。
วิดีโอดักเกะ <laughs> อร่อยมาก หวานด้วย ก็เจ้าของสวนเขาให้เข้าได้ กินได้เท่าไหร่ก็ได้เนาะ บุฟเฟ่40 นาทีภายในเวลา 40 นาที ราคาค่าเข้าสวนก็ 1,800 เยนนะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเชอรี่ นี่อันนี้
หวานหวาน
อันนี้จะเป็นอีกพันหนึ่งที่สีจะส้มๆ
อีปลาอยู่ต้นเดียวไม่ไปไหนเลยต้นนั้นหวาน
เชอรี่ Sakuranbo หวานมาก
มีอยู่สองพัน อร่อยอะมวยกินอย่างนี้แหละมันขี้ออก
แต่ว่าถ้าเกิดกินเยอะเนาะจะท้องเสีย มันจะเป็นส่วนประกอบเป็นน้ำอะเนาะ
ไม่ต้องดังไม่ได้อาจจะรู้เขาก็จะรู้ว่ามันอร่อย
こっちが多いね。
え、どっちも美味しい？それも美味しい？
うん、これはね、酸っぱい、酸っぱい味が少ない。
じゃ甘いだけパパ食べた。そのままだ。
こっちも美味しい？
うん。うん。บางต้นมันก็เหมือนต้นนี้แหละลูกแดง
เนาะ
ก็บางเจ้าของลง
เพิ่งจะประมาณ 15 นาทีเองมั้ง เหลืออีก 20 เนาะเหลืออีก 25 นาทีปะ
1,800อ่ะมันราคาที่เป็นเงินไทยเท่าไหร่ปาน
ก็ประมาณ400อ่ะ
400 กว่าบาท
500คิดเป็นเงินไทยเนาะ 1,800 ก็ประมาณ 500 กว่าบาท
ป้าทำไมต้นนี้มันเปรี้ยวอ่ะต้นเดียวอ่ะ
600 อะไรอย่างเงี้ย
うん、さっきの木の方が美味しい。これ酸っぱい。すごい酸っぱい。こっちがやっぱり一番美味しい。あれ尽くし。